บาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มหาบพิตรผู้ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สิบ ทรงตระหนักถึงเรื่องนี้ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพของพระภิกษุสงฆ์ในท้องถิ่นทุรกันดาร ปัญหาของพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธตามต่างจังหวัด มักจะไม่ได้รับความสะดวกในการรักษาเนื่องจากโรงพยาบาลบางแห่งต้องแออัดกับคนไข้คฤหัสถ์ที่มีจำนวนมากอยู่แล้ว ทำให้เกิดภาพที่ไม่เหมาะสม รัชกาลที่สิบ ทรงทราบปัญหาและตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างดี ดังนั้น โรงพยาบาลห้าสิบพรรษามหาวชิราลงกรณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีจึงเกิดขึ้นมาด้วยพระมหากรุณาธิคุณเพื่อขจัดขั้นตอนปัญหาต่างๆในการบำบัดอาการอาพาธของพระสงฆ์และเพื่อแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลท้องถิ่นในการบำบัดโรคภัยไข้เจ็บของประชาชนในชนบทอีกด้วย